ไม่อยากเป็นความดันสูงตลอดไปให้ฟังเรื่องนี้ครับ หลายคนบอกว่าความดันสูงเกิดจากอายุ ผมบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวกระตุ้นเท่านั้นครับ หมายความว่าเวลาเราอายุมากขึ้น ร่างกายเรามีความเสื่อมมากขึ้นทำให้หลอดเลือดบางส่วนในร่างกายเนี่ยมันเกิดการแข็งตัว หลอดเลือดแข็งตัวก็เหมือนกับสายยางรดน้ำต้นไม้ครับที่เราใช้มาหลาย ๆ ปีมันก็แข็งเนาะแข็งเสร็จปุ๊บเลือดที่วิ่งอยู่ข้างในมันก็จะวิ่งด้วยความแรงและความเร็วมากขึ้น พอเราวัดความดันความดันเลยสูงขึ้นครับ ดังนั้นวิธีการในการที่เราจะไม่ต้องกินยาความดันต่อชีวิตคือ เราไปแก้ที่การยืดหยุ่นของหลอดเลือดครับ การแก้ที่การยืดหยุ่นของหลอดเลือดคือหนึ่งออกกำลังกายเป็นประจำแต่คุณออกกำลังกายไม่ได้ครับ ถ้าคุณไม่กินยาก่อน การที่คุณที่ความดันสูง แล้วคุณยิ่งออกกำลังกายมันก็จะยิ่งสูงไปใหญ่นึกภาพไหมครับ เพราะทุกครั้งที่ออกกำลังกายหัวใจจะเต้นแรงขึ้น ดังนั้นถ้าคุณอยากจะออกกำลังกายอย่างปลอดภัย ปรึกษาคุณหมอประจำตัว รับยาความดันโลหิตสูงก่อนครับ ถ้าถึงจุดที่คุณหมอบอกว่าแบบนี้ออกกำลังกายแล้วอันตรายนะ คุณกินยาก่อนครับ อันที่สองคือออกกำลังกายเป็นประจำพอออกกำลังกายเป็นประจำมันจะทำให้หลอดเลือดของคุณที่แข็งตัวเนี่ยเริ่มยืดหยุ่นช้าๆดูมือผมนะครับ มันจะยืดหยุ่นช้าๆสักพักหนึ่งพอมันออกไปนานๆมันจะยืดหยุ่นได้กว้างขึ้น กว้างขึ้น กว้างขึ้น ผลสุดท้ายหลอดเลือดคุณจะขยายตัว แล้วก็สามารถหายเป็นความดันโลหิตสูงได้ครับสามคือทานอาหารที่มีโปรตีนและผักใบเขียวอย่างเพียงพอ โปรตีนและผักใบเขียวมันจะช่วยทำให้หลอดเลือดของคุณเนี่ยมันมีคอลลาเจนมากขึ้น พอคอลลาเจนมากขึ้นก็เหมือนกับคอลลาเจนที่ผิวหนังครับ มันจะยืดหยุ่นตัวได้ดีขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้น ไม่เปราะแตกง่าย แค่สามข้อนี้คุณจะไม่จำเป็นต้องกินยาความดันต่อชีวิตช่วงแรกคุณกินครับ เพราะคุณต้องออกกำลังกายแบบปลอดภัย การกินยาความดันช่วยให้คุณออกกำลังกายแบบสบายใจว่าหลอดเลือดคุณจะไม่แตกขึ้นมาระหว่างที่คุณออกกำลังกาย เพราะคุณเห็นข่าวอยู่แล้ว ว่าเวลาที่บางคนเนี่ยวิ่งวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะแล้วป๊อกไป ส่วนใหญ่ก็เป็นจากหลอดเลือดสมองมันแตกนี่แหละ ส่วนหนึ่งเลยเพราะว่าความดันมันสูงมาก บางคนความดันวัดหลังจากวิ่งขึ้นไป สองร้อย แบบนี้ครับ ระดับ สองร้อย นี่คืออาจจะทำให้หลอดเลือดคุณแตกได้เลยนะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ อยากให้คนไทยเนี่ยไม่ต้องกินยาความดันตลอดชีวิต แต่ไม่ใช่ให้เลิกกินยาเลยนะครับ ให้คุณกินยาความดันไปพร้อมกับการดูแลสุขภาพทั้งออกกำลังกาย พักผ่อน การทานอาหารอย่างเพียงพอนะครับ แล้วคุณก็จะสามารถผอมลงไปพร้อมกับการรักษาความดันโลหิตสูงแบบถาวรได้เลยครับ แล้วไม่ต้องกินยา ใครชอบไอเดียดีๆแบบนี้สามารถฟังต่อได้นะครับใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team หรือ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวี แต่ถ้าใครก็ตามบอกว่าอยากลงและชีวิตนี้ฉันตั้งใจแล้วว่าฉันจะเป็นคนที่ไม่ต้องกินยาความดันตลอดชีวิตนะครับ แนะนำคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่าเทคนิคพิชิตความดันสูงนะครับ คอร์สนี้ผมให้ราคาพิเศษสำหรับคนฟังคลิปนี้ พิมพ์ตัว C และตัว F แล้วหุ่นยนต์ผมจะส่งราคาพิเศษให้เฉพาะในช่วงคลิปนี้นะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ